ก็อย่างที่น้องๆเห็นพี่ในเฟซนะครับที่พี่ลงรถไว้นะเดี๋ยววันนี้พี่จะพามารีวิวรถนะผมรถที่เหลือนะ คันนี้พี่ก็ขายอยู่นะ มันยังไม่ติดนะคันนี้พี่ขายอยู่12,000นะผมเป็นตัว SF นะคันนี้ก็ขายแล้วแหละขายไปขายเหมาไปนะเขาซื้อเหมาไป ถ้าใครอยากได้รถสไตล์นี้ก็ ทักมาได้มาคุยกับพี่นะผมอยากได้ก็มัดจำไว้เดี๋ยวพี่จะหาให้ โอเคครับก็วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วผมกับช่องบังซิบรอแซรูก็ อย่างที่น้องๆเห็นพี่ในเฟซนะครับที่พี่ลงรถไว้นะเดี๋ยววันนี้พี่จะพามารีวิวรถนะผมรถที่เหลือนะ ก็พี่ได้ขายไปบางส่วนแล้วประมาณ17-18 คันนะประมาณนี้เดี๋ยวพี่พามารีวิวดูกว่าเผื่อน้องๆอยากได้รถรุ่นไหนนะผมอยากได้ msx Wave 110i R15 M slash msx นี้อย่างเช่นคันนี้เนี่ย คันนี้พี่ก็ขายอยู่นะ มันยังไม่ติดนะคันนี้พี่ขายอยู่12,000นะผมเป็นตัว SF นะ ไฟสองตานะผมราคานี้น้องๆหาได้ไหมก็ลองพิจารณาดูนะผมคันนี้ยังไม่ติดนะ ต้องเอาไปเช็คดูแต่ว่าถ้าอยากให้พี่เช็ค ให้นะผมก็ ลองทักเฟซพี่มาคุยกันได้ครับเดี๋ยวพี่จัดการให้แต่ว่าราคาก็ เพิ่มขึ้นเยอะอยู่ เพราะว่าพี่ขี้เกียจทำนะ ถ้าอยากให้พี่ทำพี่ก็จ้างเขาดีกว่า ไม่ค่อยมีเวลานะ ประมาณนี้เดี๋ยวพามาดูคันนี้ คันนี้ก็ขายแล้วแหละขายไปขายเหมาไปนะเขาซื้อเหมาไป ถ้าใครอยากได้รถสไตล์นี้ก็ ทักมาได้มาคุยกับพี่นะผมอยากได้ก็มัดจำไว้เดี๋ยวพี่จะหาให้ อย่างเช่นดีม ทรงอะไรก็ไม่รู้นะ ดูดิ ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวพามาดูคันต่อไปอยากหรือว่าใครอยากได้รถเดิมนะ ประมาณนี้คันนี้สตาร์ทมือปี18เครื่องดีๆเลย สตาร์ทมือล้อแม็กปี18นะครับ สภาพก็ประมาณนี้ คันนี้พี่ขายอยู่ 27,500 นะผม เครื่องดีๆครับไม่เยอะไม่ 15,000 ครับ มาดูคันต่อไป คันนี้เป็นรถ ของยามาฮ่านะผม ถ้าอ่านว่าอะไรไม่รู้นะ เป็นรถ3 ล้อนะครับ ซื้อใหม่ก็แพงนะคันนี้ คันนี้พี่ขายอยู่ 15,000 ครับผม ใครอยากได้ก็ มาคุยได้ครับ คันนี้ก็เป็นสตาร์ทมือท่อตรงเหมือนกัน คันนี้พี่ขายไป 12,500 บาทนะครับน้องๆว่าถูกไหมครับก็ลองพิจารณาดู มาดูคันนี้ มาดูคันนี้นะผมคันนี้ติดอยู่นะ ท่อเชง อันนี้เขาก็ซื้อไปแล้ว ขายเหมาไปครับผม
2,000 years later.
โอเคครับ เดี๋ยวพี่พามาดู MX นะครับผมคันต่อไปคันนี้ ที่พี่เคยลงคลิปไปแล้วแหละ63ชัก3นะครับผมคันนี้พี่ก็จะขายอยู่ 17,500 บาทนะผมเดี๋ยวพี่ขอทำให้มันเสร็จก่อนนะ แต่ว่าต้องดูด้วยรายการว่าพี่จะหมดไปเท่าไหร่นะผมแล้วก็มาคันนี้เป็นเครื่องมีโอนะผม54ชัก3นะ คันนี้ขายอยู่ 4,500 ใครสนใจก็ทักมาคุยได้แล้วก็ดีมพี่ก็ขายเหมาไปแล้วแหละ ประมาณนี้เดี๋ยวคันนี้ก็ขอเก็บสภาพก่อนก็จะขายอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะคันนี้ก็เครื่องดี ประมาณนี้ครับคันนี้ก็เหมือนกัน คันนี้ก็ปี18นะผมขาย 20,000 ต้นๆเหมือนกัน คันนี้ก็ขายไปแล้วแหละ คันนี้ก็ขายแล้วเหลือคันพวกนี้ นะผมหรือว่าใครอยากได้ KSR นะ KSR นี่ พี่ขอทำให้มันติดก่อนนะถ้าทำให้มันติดพี่ก็จะขายอยู่ 12,500 บาท ประมาณนี้ครับผม สภาพเดิมๆนะเป็นตัวสตาร์ทมือนะผม แล้วก็โซนิกนิวนะครับผมล้อแม็ก อันนี้ก็ติดอยู่นะ ก็มีดังวาวครับคันนี้ แล้วก็จะมีอีกคันหนึ่ง สตาร์ทมือเหมือนกันเป็นขอบล้อขอบ17อันนี้ก็ยังไม่ได้เช็คเลยหรือว่าใครอยากได้ไปสภาพนี้ก็เอาไป 9,000 บาทนะครับผม เอกสารครบพร้อมโอนทุกคันนะพวกนี้แล้วก็มี R15 R15 ก็ขายอยู่ เท่าไหร่ดี 27,500 บาทนะผมก็ประมาณนี้สภาพก็ดีอยู่นะคันนี้เป็นปี16นะครับผม ใครอยากได้รถใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นพวกตัวสตาร์ทมือ ถอดออกนะครับดำก็ติดคันนี้เครื่องดีๆครับ คันนี้จะเป็นปี16นะผมรหัสตัว S เอ้ยตัว H นะครับ แล้วก็มาคันนี้ ก็ขายไปแล้วครับ ส่วนมากรถจะขายไปแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้แยกกันนะครับ รอเขามาวันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะครับผมก็ประมาณนี้ หลายคนที่ถามว่าราคามีราคาถูกๆไหมราคา 3-4 พันนะก็มาคันนี้เลย เอ้ยไม่ใช่ดิคันนี้ 5,000 ขายแล้ว ขายเข้าไป 5,000 นะครับ สภาพนี้เลย ใครที่ชอบเอาไปปั้นนะผมก็ได้ครับ ได้สิทธิ์นั้น แล้วก็เป็นพวกนี้แหละพวกนี้ก็ ขายหมดแล้วนะเหลือ MX คันนี้ MX คันนี้สวยอยู่นะครับผมคันนี้ เดี๋ยวคันนี้พี่ทำเสร็จเดี๋ยวพี่จะมาลงขายนะ ก็สีสวยๆนะคาร์บอนหลายชิ้นอยู่นะดู ประมาณนี้แหละครับผมก็ ใครอยากได้ก็ติดต่อพี่มาเลยครับ หรือว่า ช่องทางอื่นก็ได้ พวก TikTok พวกเพจ ในเฟซนะผมก็ทักมาคุยได้ครับ แล้วก็มาเวฟนี่ครับ ส่วนมากพี่จะขายพวกเวฟนะ น้องๆ คนไหนที่อยากได้พวก PC ก็ลองทักมาได้พี่มีอยู่ครับ แต่ว่าอยู่ร้านลุงนะครับผมมีหลายคันอยู่ แต่ว่าราคาก็จะสูงเลยนะครับผมมี20กว่าคันนะครับ แต่น้องๆจะสู้ราคาไหมก็อยู่ที่น้องๆนะครับ เพราะว่าพี่ก็ว่าพี่ขายถูกแล้วนะ แล้วก็มาดีมคันนี้ ดีมคันนี้เป็นดีม LED ครับผม คันนี้ก็ขายไปแล้ว คันนี้พี่ขายอยู่ ขายไป13,000 14,000เองคันนี้ ตัวใหม่นะเป็น LED ประมาณนี้แหละก็มีพวกนี้ PCX ก็ยังอยู่นะครับผมคันนั้นก็20,500นะครับผม เครื่องดีเหมือนกันครับ แล้วก็จะเป็นพวกเวฟพวกนี้นะผมน้องๆหลายคนที่ทักมาถามว่ามีเวฟเดิมอยู่ไหมก็มีนะ คันนี้เป็นปี18นะผม2คันเลย เดิมๆเลยครับไม่เคยทำเครื่องครับเพราะว่ารถพวกนี้เป็นรถที่ บริษัทเขายึดกลับคืนมาแล้วผมพี่ก็เลยไปซื้อ เหมาเข้ามานะครับ ประมาณนั้น แล้วก็นี่ 110i สตาร์ทมือครับล้อแม็กเหมือนกันเหมือนคันส้มเลย คันนี้ ปีเดียวกันนะผมแต่ว่าคนละสีครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็แล้วก็จะมี รถคันนี้นะพี่ที่ทำไว้นานแล้ว คันนี้เป็น KSR เครื่อง KR นะเครื่องเดิมพี่มีให้นะใครอยากได้ เหลือแค่คาบูกับท่อนะผมก็ขี่ได้เลยครับคันนี้พี่ขายอยู่15,000นะ มีเล่มนะผม มีเครื่องเดิมให้ด้วยประมาณนี้เลยยังไม่มีเวลาปั้นเลยอยากปั้นอยู่ เพราะว่าซื้อรถเข้ามาเรื่อยๆก็เลยไม่ค่อยมีเวลาปั้น คันนี้ นะครับใครอยากได้จอดเป็นตำนานอยู่ แล้วพี่ลืมพี่เพิ่งซื้อ T-Max มาด้วยแล้วก็มีเวฟ ในบ้านอีกคันหนึ่งนะครับที่เพิ่งประกอบเสร็จนะผมเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกไปนะผม ทรงก็ได้นะเดี๋ยวพี่มาลงขายคันนั้นเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวรีวิวคันนั้นเป็นคลิปเดียวเลย แล้วก็จะมี T-Max เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวพี่ไปลองขี่ให้ดูนะครับผม ว่ามันจะแรงไหมครับเป็น T-Max 530นะรถ สภาพสวยนะผมก็ เดี๋ยวพาไปรีวิวนะผมพาไป ดูด้วยว่าราคาพี่ขายอยู่อะไรขายไม่แพงครับแสนปลายๆครับ โอเคครับสำหรับใครที่ถามหาพวก Dream Super Cub รถพวกนี้นะที่พี่เพิ่งลงคลิปไปนะผมที่ลงมาใน TikTok นะผมเพราะว่ารถพวกนี้เขาได้เหมาไปแล้วนะผมต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ตอบแชทนะผมตอบเป็นบางคนนะครับก็พวกนี้ที่ถามนะพอดีเขาเหมาไปหมดแล้วแหละ เหมาเฉพาะชุดนี้นะแล้วก็เหลือพวกนี้ พวกที่อยู่ฝั่งนี้ก็คือยังไม่ได้ขายนะครับผมใครสนใจก็ลองทัก Facebook พี่มาคุยได้ครับผม Facebook ธารวัฒน์มัสมีนะครับผมหรือว่าลิงก์อยู่หน้า TikTok เลยครับผมหรือว่าชื่อตาม TikTok เลยผมธารวัฒน์มัสมีนะผมก็ ใครสนใจอยากได้รถรุ่นไหนก็ทักมาคุยกันได้ครับผมสำหรับ รถพวกนี้ก็ ไปเรียบร้อยนะครับผมก็ขอบคุณ